ก็สวัสดีกันนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับในเกม World War 2 นะครับนะ เดี๋ยวผมขอรับทองก่อน ผมไม่ได้ฟาร์มหลังไมค์ไม่ได้เล่นฟาร์มหลังไมค์อะไรมาเลยนะ ก็ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนชื่อนะขี้เกียจเปลี่ยนชื่อ โอเคครับ กดการต่อสู้ไปเลยไม่ต้องสนอะไรและสู้อย่างเดียวตอนนี้ สตาลินกราด กำลังรอผู้เล่น โอเคผมเป็นสัมพันธมิตรยังดีมาก คนยิง ยิงมันเลย หลังเลือดครั้งแรก โอ้โห ผมใช้หูฟังนะเนี่ย คลิปที่แล้วไม่ได้ใช้หูฟัง อยู่นอกสถานที่ แป๊บ ลุก เฮ้ย ยิง ยิง รีโหลดก่อน จ้วงได้ก็ไม่จ้วง เอา เดี๋ยวผมจะไปจ้วงมัน มันเข้ามา ไม่ค่อย เดี๋ยวค่อยจ้วง ยิงเลย การฆ่าคู่ จ้วงได้ก็ไม่จ้วงอะ มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย มากูจะจ้วง แตกหนึ่งสวย รีโหลดก่อน โอเคครับ ไม่จ้วงแล้วเอา จะจ้วงแล้วเมื่อกี้ เรดาร์เดี๋ยวค่อยใช้ มันไม่จำเป็น เพราะศัตรูมันอยู่ใกล้ ก็จ้วงจ้วงจ้วงให้หมด เยี่ยม ยิง ศัตรูกำลังใช้เรดาร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้วงอะไรจังหวะนี้ เออ ไปตายซะ จ้วงแตก มันอยู่ไหนวะ เออ ยิง จ้วงได้ก็ไม่จ้วง มีคนอยู่ข้างในใช่ไหม จ้วงจากหลัง อ้าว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 ระเบิดมีก็ไม่ใช้ ผมไม่ค่อยชอบใช้ระเบิดมันไม่ค่อยโดนนะ ที่ฮิวมีก็ไม่ใช้ นี่คืออะไร ที่ตัดสัญญาณใช่ไหม ใต้อ้าวไม่ใช่ นี่เพื่อนเรา จะติด triple kill ไหม เฮ้ย จ้วงได้ก็ไม่จ้วงเนาะ ที่ไหนวะเนี่ย น่ากลัว ยิงมันเลย ใคร จ้วงดิ จ้วงได้ก็ไม่จ้วงเนาะ มันจะจบรอบแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย 5 4 3 2 1 ชนะ easy ธรรมธมิตรชนะ ว้าวยุง เอ้ยยุงยุง ยุงมาเกาะแขนผม ผมก็เลยสะบัดออกตบไม่ได้เพราะเล่นเกมอยู่ ถือสองมือ โอเคครับเวล3แล้ว โอ้ DP 28กับ M1 Carbine ซื้อของแล้วได้ใช่ไหม ว้าวมีระบบใหม่คือเข้ามาเยอะมากเลย ผม มัน เนี่ยผมอยากได้ปืนเนี้ย มันเป็นปืนที่ผมชอบ M1 Carbine โอเว่นกันแพง โอ้โห DP 28แพงจัดเลยอะ ผม ซื้อ M1 Carbine ดีกว่าไหม ผมจะ เฮ้ยกบหลามกบหลาม เออ ซื้อเลยอะ โอเคครับ ไม่ต้องสโคปหรอก นี่ครับ ผมได้ปืนใหม่แล้วโว้ย วัว โอเคครับ ไปรบกันเลย แป๊บหนึ่งนะมันทำอะไรได้อีกไหม มันทำอะไรต่อได้เนี่ย จุดที่ยึดได้ โหมดยึดจุด ยึดสถานที่เหรอ เพลงนี้มันแบบ มันดังมากอะเพลงโคตรดังเลย M1 การานอีลิท ผมจะลองเล่นโหมดใหม่ โหมดนี้ นอร์มังดี แล้วค่อยดูนะผมจะได้เป็นนาซี เอ้าไม่ได้เป็นก็ดีอะ ว้าว M1 การาน ยิงยิง ปืนไรเฟิลผมชอบนะ มันแรงดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่างแรงเลย จุดนี้ยึดได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเฝ้าจุดนี้ไว้ เฝ้าอยู่ในบ้าน เฮ้ยมันมีคนยึดว่ะ โอ้ย ตกใจหมด เราไปยึดฐานศัตรูตรงนั้นกันดีกว่า งัดหัวคมคม เราทำอะไรต่อดี โอเคผมยึดจุดเสร็จแล้ว ไปยึดตรงนั้นกันไหมโอ้โห แป๊บหนึ่งนะผมเอาปืนนี้รีโหลดก่อน ตัวเดียว เฮ้ย ไม่จ้วงอ่ะยิงอย่างเดียว เรดาร์พร้อมแล้ว ศัตรูกำลังเพื่อนร่วมทีมกำลังใช้เรดาร์ มันมีคนแล้วมันก็มาแย่งยึดเนาะ จ้วง รีโหลดก่อน มีใครจะมาอีกไหม จ้าไว้ก่อน Let's go เฮ้ยเฮ้ย จ้วง จ้วง ให้ยึดฐานมันเลย แต่กระสุนผมจะหมดแล้วเนี่ยผมต้องจ้วงอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย เพื่อนมาละ เราชนะแน่นอน เดี๋ยวผมฮิวก่อน กระสุนผมเหลือ3นัดเนี่ย ต้องจ้วงอย่างเดียวแล้ว เอาชนะแล้ว easy ดำเนินการต่อ โอเค ผมจะเล่นแค่2รอบนะครับ 1 EP กัดอีกนาทีอัดกี่นาทีแล้ววะ 12 โอเค หาซื้อปืนพกดีกว่า ซื้อไม่ได้ ลูเกอร์ก็เวล5อาวุธมีดต่อสู้พั่ว มีดปลายปืน กรีสเยอรมัน คาตานะ M1 Carbine มันอันนี้มัน1 M1 Carbine นี่หว่าไม่ใช่ M1 กาแลน ไอ้นี่ M1 กาลาน โอ้โห นี่ปืนรัสเซียแน่นอนดูจากชื่อ หรือว่าไม่ใช่วะ เดี๋ยว EP หน้าผมจะซื้อปืนนี้นะครับ ตังไม่พอซื้อ DP 28 ปืนกลโซเวียต โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ EP 3 นะครับ อยากจะให้ผมทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ